สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมออฟฟี่เบิ่งอีสาน ชาแนลคือเก่าละพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ การเล่นสงกรานต์ของพี่น้องทางสกลนะครับผม
พังโค
พังโคน
น
คลองบ้านแร่พังโคนนะครับผมเบิ่งบรรยากาศพี่น้องโอ้คึกคืน คนนะ เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้วันที่14ครับผม15ยังทันนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ซุ่มช่ำชุ่มช่ำ เบิ่งเขาเจ้าเล่นน้ำคลองนะ ลอยตุบป่องตุบป่อง <laughs>
ฟังทางพี่น้ำจะหลายกว่า
บางจากงานรถดำพี่น้องเอ้ย พาลูกพาเต่ามาหาขี่รถเล่นน้ำ สงกรานต์ อาสาดกัน ร้านค้า
ปีนี้รถบ่ค่อยติด
มันพอได้เจ็ดเดี๋ยวได้เจ็ด ยังบ่ถึงเวลามันบ่มีหมู่บ้านเนาะต้องมีอยู่ในหมู่บ้าน เบิ่งร้านค้าร้านขายเพิ่น
เออปีกายเราออกมาส่ำนี้มันติดแล้วเนาะ อืมว่าบ่ติด
ที่เป็นบางหม้อง
ว่าบ่ติดว่าซั้นว่า
<laughs> ก็มันแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เขื่อนน้ำอุ่น เขื่อนน้ำอุ่นสกลนครอำเภอพังโคนนะครับ พี่น้องเราก็ออกมาเล่นกันเนาะใครร้อน อากาศมันร้อนมันหยัง
นี่เราเลี้ยวไปนี่ก็ได้ แต่ว่ามันอาจสิไปซอดอีกหม้องหนึ่ง มันสิบ่ซอดหม้องเรา อั่น เคยเข้า
ไม่หยังนี่ก๋วยเตี๋ยวว้าว
ก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
จะได้ขายดีแท้นี่
ร้านอาหารข้างทางนะคะ
โอ้ยคนหิวข้าวเนาะก็มาจอดกินหมอเด้อวะ
เออ
เอาเป็นเอาแล้วแม่ค้าแม่ค้า คนหลาย
มีพื้นที่จอดให้นะคะ ด้านหลังนู้
เจ้าก็หิวข้าวอยู่
น
<laughs> เอาสุมกันเด้อเอา
<laughs> อันบ่ฮอดค่ะ
<laughs> มีคนหมอบาทนี่ ต้มปลากินน้ำทางบ่เพียงไหน อย่าจับมือผู้สาว <laughs> เมียนั่นกลัวมันกินนู่นบ่
ใช่
ปุ่นอยู่ทั้งเลยครับผม
แมงไหม้แมงไหม้บ่รู้
แมงไหม้บ่
เออแมงไหม้
เบิ่งเขาเจ้าเล่นน้ำนะเล่นน้ำคลอง โอ้ทางนี้คือเล่นสีแท้เนาะนี่เนาะ
อืม
บ่ได้
สมพ่อเมียบักโดว่าบ่อันนั้น
หุ่นแต่ละคนนี่เนาะ สมบูรณ์ดีเว้ย
ว่ามันอีหมูหลานข่อย
<laughs> หุ่นเท่าหุ่นไง
<laughs>
พี่น้องเดียวกันได้นี่ จอดเอาน้ำ
อืมเจ้าจอดซื้อน้ำ
ทาแป้ง
อืม
<laughs>
มีมารยาท
มารยาทครับมารยาทไทย ขอทาแป้งกันดีๆนะครับฮดดีๆ ประเพณีอีสาน
เนาะทางพี่มันจะเริ่มกว่าหม้องเราอยู่
ปีใหม่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ เรียนแบบมีมารยาทครับผม
<laughs>
<laughs>
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ไทย
ขอบคุณมาก
สวัสดีปีใหม่
นะคะ
ดูแลผมด้วยนะครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับผม
จ้า
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับผมเรียนแบบมีมารยาทนะครับ อาแป้งเขาผู้แก่
อืม <laughs> หมดละลูกชาย กับหลานกับน้อง <laughs>
มวนซืนที่ห้าพี่น้อง พวกเขาเจ้าไปทำงานเมืองนอกเมืองหน้าเนาะ ไปแต่คิดฮอดบ้านนะ ตั้งแต่โควิดมานี่2 ปี 3 ปีมานี่พี่น้องโอ้ยคือขึ้น
<laughs>
พี่น้องเฮา <laughs> นี่ครับ เรียนแบบมีมารยาทครับผมบ่มีเรื่องมีราวกัน
หาแล้วที่ร้านคอยบาทเนี่ย <laughs> พอแค่นี้ก่อน